สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาแตะขอบฟ้านะคะทุกคน วันนี้เราก็ ลมแรงมากเลยนะคะ เราอยู่กลางทะเลนะคะ กลางทะเลเราจะมาแตะขอบฟ้าสุดขอบฟ้าของ <laughs> ของทะเลนะคะ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ <laughs> มากับคุณผู้ชายนะคะ มากับคุณผู้ชาย แล้วก็มากับคุณเพื่อนนะคะ ดูสิคะ ลมแรงมากเลยนะคะ หนาวหน้าผากหมดเลยค่ะ หนาว หน้าผากเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> กาย <laughs> จอย <laughs> เราไปชมบรรยากาศกันนะคะทุกคน ดูสิว่าเราจะมาแตะขอบฟ้าสุดปลายทางนะคะ สุดขอบฟ้า ทะเลเปิดทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นคือเขาเรียกที่นี่คือสุดขอบฟ้าเลยนะคะ แต่จะ คือลมมันจะแรงมากเลยนะคะทุกคน ไปดูบรรยากาศกันนะคะ เป็นก้อนหินทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสิ ตอนนี้เราอยู่กลางแล้วนะคะ ตรงกลางแล้วเรายังไม่ขึ้นบนนู้นอีกนะคะ เรายังไม่ขึ้นบนนู้นอีก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่ค่ะ โอเคนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Akkurat i den tida hvor
อันนี้เป็นสนามม้าใช่ไหมเนี่ย เราจะมาเที่ยวสุดขอบ ฟ้านะคะ สุดขอบฟ้า สุดขอบ สุด สุดขอบทะเล <laughs> ดินแดนสุดขอบทะเลนะคะทุกคน เย็นมากเลยค่ะ ไป เราจะเดินลงไปทางนู้นนะคะ เราจะเดินไปทางนู้นเป็นสุดขอบ อะไรสุดขอบฟ้า สุดขอบแผ่นดินนะคะ เราจะมาแตะขอบฟ้านะคะทุกคน นี่แหละคือการแตะขอบฟ้า ไป ไปกันค่ะ หลังจากเดินออกมานะคะ จากดูสิคะ ตรงนั้นอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยลมใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ลมแรงนะคะ เย็น แต่วันนี้ดีค่ะที่มีแดด แล้วก็มาก่อนที่มันจะมีแดดนะคะ คนก็ค่อนข้างจะ เที่ยวเยอะนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์หลัง หลังจาก สักพักนะคะ พรุ่งนี้ ก็แดดก็จะไม่ไม่จะ บรรยากาศที่นี่ก็จะเจอฝนนะคะ อาทิตย์หน้านะคะทุกคน เราก็เลยต้องมาก่อนนะคะ เราก็เลยต้องมาก่อน ดูสิคะ สวยงามไหมคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ น้องจอยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ สักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะวันนี้ แต่เย็นเย็นอยู่นะคะ เย็นอยู่ค่ะ ดูสิคะ เป็นหินหมดเลยนะคะทุกคนดูสิ ฮะ อันนี้ลง YouTube จ้ะ ลง YouTube จะยาวอยู่ ถ้าไอ้ลงเลี้ยวสิบ่ยาว เห็นไหมคะ เป็นหินทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยสุดขอบฟ้า สุดขอบฟ้าที่นี่นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ เขามีที่ปิ้งย่างให้ด้วยนะคะทุกคน เห็นไหม บังลมนะคะ ลมแรงค่ะที่เนี้ย เพราะว่าตรงข้างหน้าเรามันจะเป็นทะเลเปิดนะคะ ทะเลเปิด ตรงนู้นอ่ะ was uh heter uh uh Denmark
Danmark er det.
เดนมาร์ก อย่า เป็นทะเลเปิด ตรงนู้นก็จะเป็นเดนมาร์กนะคะ ทุกคนเดนมาร์กทางนู้นนะคะ ดูสิคะ
Er det
ยะ
The lighthouse out there?
อ่ะฮะ
Færder.
What name?
Færder.
Farti?
Færder fyr.
Farti Phil? ชื่อยากไหมคะ พูดอีกทีจะไม่เหมือนเดิมนะคะ Farti Phil โอเค โอ้ ดูสิคะ บนนี้ก็ วันนี้ลมยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเนี่ย เดินขึ้นค่ะ เดินขึ้น เดินขึ้น จอยตรงนั้นน่ะสวย ขึ้นไปนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะคะทุกคน ขึ้นไปก็ลำบากอยู่นะคะ เดินขึ้นมา มันไม่ใช่ง่าย มันไม่ง่าย ดูสิ มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะเป็นหินนะคะ ดูสิ อันนี้ยังมีธรรมชาติอยู่นะคะ ดอกไม้ก็ยังมีนะคะทุกคน บน บนเขาที่มีแต่ไอ้นั่นก็ยังมีดอกไม้อยู่นะคะ ดูสิคะ ปีนต่อค่ะ ปีนต่อ ปีนต่อแต่มันก็ไม่ชันค่ะ แต่มันก็เดินลำบากนิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นหินนะคะ หินก้อนใหญ่ๆ ดูเรือ เรือสำราญก็จะผ่านตรงนั้นนะคะ ดาลี <laughs> ลิทลิท <laughs> so beautiful picture. จอย จอย <laughs> สวยมากเลยค่ะ สวยนะคะ สีฟ้ากับสีน้ำทะเลมันตัดกันสวยมากๆเลยค่ะ เราอยู่จุดสูงสุดแล้วนะคะทุกคนบนเกาะกลาง ตรงนี้นะคะ คือตรงนี้คือจุดสูงสุดแล้วนะคะทุกคนเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เมื่อกี้มีคนถ่ายรูปอยู่แล้วเลยไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้คือสวยงามมากเลยค่ะ เอาความสวยมาฝาก ลมแรงจริงๆเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็พาท่องเที่ยวแค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ ฮาแดฮาแด we see next วิเจอแล้วเราเจอกัน วิดีโอหน้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณนะคะ ฮาเดฮาเด